สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนหวยนะครับช่องไทยญ้อพารวยทุกท่านนะครับ ก็ตามสัญญาเนาะวันนี้นะครับ ก็อาจจะมาดึกหน่อยนะครับก็ แอดก็เลิกงานมาก็ต้องมา ทานข้าวทานอะไรก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ตามที่แอด โพสต์แจ้งไปในเพจนะครับว่าวันนี้ผมจะมาทำชุดเด่นบนให้นะครับเด่นบน3ตัวนะครับมา1ตัวนะครับ ก็ ใช้3สูตรนะครับ3สูตรชนเนาะ ก็ ยังไงก็ฝาก ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าท่านไม่กดกระดิ่งนะครับเวลาที่ผมลงคลิปลงอะไรต่างๆนะครับมันจะไม่แจ้งเตือนท่านนะครับ ถ้าท่านไม่กดกระดิ่งนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ฝากให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่ ผมลงทุกข้อมูลนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาลงเด่นบนให้เนาะ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับลงเด่นบนแล้วพรุ่งนี้นะครับก็ ผมก็จะ คงจะรันสูตรเสร็จนะครับรันสูตรเสร็จแล้วก็ตอนเย็นก็อาจจะได้มาลงชุดฟันให้นะครับ ให้สมาชิกหลายคนนะครับที่ทวงถามมานะครับจะได้ไปหา เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ถ้าเกิดว่าลงช้ากว่านี้นะครับก็ สลากกินแบ่งก็อาจจะหมดนะครับตัวเลขที่ผมลงก็อาจจะ หาซื้อไม่มีนะครับหรือว่าหาซื้อยากเนาะ เอา ก่อนที่จะไปดูแนวทางนะครับก็ลองมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ ก็ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข จากสถิติย้อนหลัง ทุกแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ นี้ก็จากใจไทยญ้อพารวยนะครับ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับชุด เด่นบน3ตัวนะครับมา1ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ2สูตรก่อนเนาะ2สูตรนะครับ แอดเดี๋ยวผมปรับให้ก่อน มันมองเห็นไม่หมดนะครับ มองเห็นหมดไหมเนาะ นะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับสูตรเด่นบน นะครับ2ชุดนี้นะครับเอา2สูตรก่อนนะครับ เพราะว่าเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับมันจะ เน้นนะครับเน้นจะเน้นมา10หน่วยครับจะมักมา10หน่วยส่วน2สูตรนี้นะครับ จะมา110หน่วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะย้อนสถิติให้ท่านดูนะครับว่าการเดินของเลขมันเป็นมาอย่างไงนะครับส่วนสูตรนะครับส่วนสูตรเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับว่ามัน คิดยังไงนะครับมันอยู่ด้านล่างนะครับที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราย้อนมาดูนะครับงวดที่ออก761นะครับ งวดนี้นะครับสูตรที่1นะครับก็จะได้ เลขเด่นนะครับอยู่ที่ เลขเด่นนะครับ456นะครับ สูตรที่2นะครับ ก็ได้901นะครับงวดนี้นะครับคือเลขไม่ชนนะครับ เลขไม่ชนเราก็มาจับคู่โต๊ดเลยนะครับ ก็เอา456มาจับ901นะครับผลที่ออกนะครับก็เป็น ออก3ตัวบนก็เป็น761นะครับอันนี้ก็คือผ่านนะครับ สูตรที่1นะครับมาเลข6นะครับสูตรที่1มาเลข6เนาะ สูตรที่2นะครับสูตรที่2มา เลข1นะครับ มาดูงวดต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ สูตรที่1นะครับได้เด่น678นะครับ678สูตรที่2นะครับ ได้789นะครับ งวดนี้นะครับชนนะครับตัวชนก็คือ7กับ8นะครับ ตัวที่ออกเลขรางวัลที่ออกนะครับออก258นะครับงวดนี้นะครับมา8นะครับ นี่นะครับมา8มาตัวชนนะครับ แล้วก็ งวดถัดไปนะครับงวดที่ออก235นะครับ235นะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ก็ สูตรที่1ครับสูตรที่1ก็จะได้012นะครับ สูตรที่2ได้456นะครับ ก็ ผลรางวัลออกนะครับออก235นะครับตัวนี้ไม่ชนนะครับงวดนี้ไม่ชน ก็จะมาเป็นคู่โต๊ดเลยนะครับมาเป็นคู่โต๊ดนี่นะครับ2 5นะครับ เนาะ มาดูงวดถัดมานะครับงวด ถัดมาก็สูตรแรกนะครับได้เด่น678นะครับสูตรที่2ได้เด่น567นะครับ ตัวเลขที่ชนนะครับมีชนเด่นนะครับ6กับ7นะครับ ผลรางวัลออกนะครับ068นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาตัวชนนะครับ เลข6นะครับ อันนี้1 2 3 4 4งวดแล้วนะครับอันนี้ที่ผมลงให้ดูนะครับ ไม่ใช่สถิติย้อนหลังนะครับเป็นสูตร ที่ผมใช้อยู่นะครับผมใช้ตัดตัวเลขนะครับ บางทีถ้าเลขไม่ชนก็อาจจะตัดยากนิดนึงนะครับถ้าเลขชนก็จะตัดง่ายนะครับ หรือบางท่านอาจจะบอกว่าถ้าเลขไม่ชนจะจับง่ายถ้าเลขชนจะจับยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรแรกนะครับได้เด่น0 1 2นะครับ งวด สูตรที่2นะครับสูตรที่2ได้เด่น7 8 9นะครับงวดนี้ก็ไม่ชนนะครับ งวดนี้ก็ไม่ชนเราก็เอามาจับคู่โต๊ดได้เลยนะครับจับคู่โต๊ด งวดนี้นะครับเลขออกนะครับ159นะครับ3ตัวบน เพราะฉะนั้นนะครับสูตรที่1มาเลข1นะครับ สูตรที่2นะครับสูตรที่2มาเลข9นะครับ เลข9นะครับอันนี้ผ่านนะครับผ่าน2สูตรเลย มาดูงวดนี้นะครับงวดล่าสุดนี้งวดวันที่1กุมภานี้ที่จะถึงนี้นะครับ สูตรที่1นะครับได้3 4 5นะครับ สูตรที่2นะครับได้7 8 9นะครับ อันนี้ไม่ชนนะครับ อันนี้ไม่ชนเนาะเราก็เอามาจับนะครับเอามาจับเลยนะครับจับคู่โต๊ดเลยนะครับ ใช้จับคู่โต๊ดได้ง่ายๆเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ เดี๋ยวหากระดาษแป๊บนึงนะครับ จับคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดบนนะครับของสูตรนี้นะครับของสองสูตรนี้นะครับก็จะได้ เนาะ เลขนะครับ3 4 5เนาะ3 4 5กับ7 8 9นะครับ7 8 9เราก็มาจับคู่โต๊ดนะครับ จับคู่โต๊ดเนาะ จับคู่โต๊ดก็จะเป็น3 7นะครับ3 8นะครับ3 9นะครับ4 7นะครับ4 8 4 9นะครับ5 7 5 8 5 9นี่นะครับคู่โต๊ดก็จะได้9ชุดนะครับ ได้9ชุดนะครับแต่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาคัดเน้นให้อีกทีจะมาคัดเน้นให้อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือเราจะใช้สูตรที่3มาตัดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับถ้าท่านไหนอยากเอาลองเอาไปคำนวณดูนะครับก็ สูตรแรกนะครับ สูตรแรกก็จะใช้นะครับหลักแสน2ครั้งนะครับ หลักหมื่น นี่ครับหลักหมื่น5ครั้งนะครับ แล้วก็หลักพัน1ครั้งหลักร้อย1ครั้งนะครับหลักหน่วย4นะครับ หน่วยล่าง2ครั้งนะครับหน่วยครั้งที่1นะครับหน่วยครั้งที่1 1ครั้งแล้วก็มาบวกหลัก10ท้ายที่4นะครับ หลัก10ครั้งที่4แล้วก็มาบวกหลักหน่วยครั้งที่4 3ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกเลขคงที่นะครับ7 8 9นะครับเราบวกได้ผลเท่าไหร่นะครับเราเอาหลักหน่วยของผลที่เราบวกได้นะครับ เอามาบวกกับเลขคงที่ อย่างเราได้0อย่างนี้เราก็ งวดนี้นะครับก็ได้บวกทั้งหมดแล้วได้4นะครับ4เอ้ยไม่ใช่ดิ เราได้6นะครับ6บวก7ก็เท่ากับ13นะครับเราก็เอา3มาใส่นะครับ แล้วก็6บวก8นะครับก็ได้4เป็น14นะครับก็ได้4เนาะ6บวก9นะครับก็ได้15เราก็เอาแค่5นะครับหลักเอาเลข5มาใส่นะครับเอาเลข5มาใส่เนาะ เลข5มาใส่นะครับ สำหรับสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็จะใช้ หลักแสน4ครั้งนะครับ หลักพัน2ครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบล่าง1ครั้ง หลักร้อยครั้งที่1 1ครั้งนะครับ ร้อยครั้งที่2 1ครั้ง10ครั้งที่2 1ครั้งนะครับแล้วก็หน่วยครั้งที่2 2ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวก ร้อยครั้งที่4 1ครั้งนะครับบวกหน่วยครั้งที่4 1ครั้งนะครับแล้วก็มาบวกเลขคงที่นะครับ2 3 4นะครับ ผลบวกนะครับผลบวกก็ได้เลข5นะครับเลข5 5เราก็มาบวก2คงที่นะครับ5บวก2ก็ได้5 5บวก2ก็ได้7นะครับใส่ลงไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอา5มาบวก3 5บวก3ได้8นะครับ5บวก4ได้9นะครับอันนี้คือ ผลลัพธ์นะครับที่ได้ออกมานะครับ เนาะ ท่านไหนอยากลองเอาไปคำนวณก็ ลองเอาไปดูนะครับเอาไปทำดูนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่งสูตรนี้นะครับเด่นบนนะครับเด่นบนจะใช้เป็นเด่น10เด่นบนนะครับใช้นะครับเน้น10หน่วยบนนะครับสูตรนี้เนาะ เพราะว่าสูตรมักมา10หน่วยบนนะครับ ตามสถิตินะครับแต่ว่าผมเอามาให้ดูแค่1 2 3 4 5 6 6งวดนะครับผมเอามาให้ดูแค่6งวดเนาะ สถิตินะครับ เดินดีนะครับสถิติเดินดี อย่างงวดนี้นะครับงวดเอาเรามาเริ่มดูนะครับงวดแรกนะครับ งวดแรกนะครับ เราได้เด่นนะครับ7 4 5นะครับเลขออก7 6 1นะครับ ตัวนี้นะครับหลุด นะครับเน้น10หน่วยแต่มันมาหลักร้อยนะครับมาหลักร้อยเข้าหลักร้อยเนาะ ปึ๊บ งวดต่อมานะครับ ได้เด่น412นะครับ412เลขออกนะครับ258นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมาหลักร้อยงวดนี้นะครับ หลุดมาหลักร้อย2งวดนะครับ แล้วงวดต่อมานะครับ ได้เด่น301นะครับเลขออก235นะครับเห็นไหมครับมา10หน่วยบนแล้วนะครับ เลข3นะครับมา10หน่วยบนเนาะ แล้วก็ สุถัดมานะครับ ได้เด่น189นะครับหวยออกนะครับเลขออก068นะครับ068เพราะฉะนั้นนะครับ8นะครับมาหลักหน่วยนะครับอันนี้มา10หน่วยแล้วเนาะ ปึ๊บงวดถัดมานะครับเด่น412เลขออก159นะครับนี่ครับกระโดดมาหลักร้อยอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคาดว่านะครับงวดนี้นะครับ ผมว่าต้องมา10หน่วยแน่นอนนะครับ เนาะ ต้องมา10หน่วยแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมาหลักร้อย งวดเมื่อกี้มันมาหลักร้อยนะครับงวดนี้ต้องมา10หน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราเอามาชนกับสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะครับเนี่ย ถ้าสูตรนี้นะครับเลขชนตัวไหนครับ เลขชนตัวนี้นะครับ ชนตัวนี้ เลข9นะครับ เลข7ตัวต่างนะครับ3 4 5 3 4 5เนาะ มันชนนะครับชน 7กับ9นะครับเพราะฉะนั้นเราตัด อย่างคู่โต๊ดนะครับเราตัด8ออกนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคู่โต๊ดนะครับเราตัด8ออกนะครับตัดออกได้เลยนะครับ เนาะ ก็จะชนนะครับ7 7นะครับ7อะไรนะ7กับ9นะครับ7กับ9ก็คู่โต๊ดก็จะเด่น3 7 3 9 4 7 4 9 5 7 5 9แต่นะครับ ถ้าสมาชิกที่ดู แอดมาตั้งแต่ที่แรกนะครับตามที่ดูแอดทุกคลิปนะครับ จะเห็นนะครับว่าเลขจะชนตัวไหนอยู่นะครับ แอดจะให้ดูนะครับผมจะให้ดูนะครับว่ามันชนตัวไหนอยู่เนาะ นี่นะครับคู่โต๊ดนะครับ คู่โต๊ดที่ผมทำให้ก่อนนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับเลขจะชนอยู่นะครับ เมื่อกี้ชน7กับ9นะครับ7กับ9 6ตัดออกได้เลยนะครับ6ตัดออกนะครับตัดออกเนี่ย ตัด6ตัด6ออกนะครับแล้ว อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่เด่นนะครับ3 4 5นะครับสูตรนี้เนาะ3 4 5นะครับ3 4 5สูตรนี้นะครับเนี่ย ชน5ตัวเดียวเลยนะครับชน5ตัวเดียว6ตัดนะครับ6ตัด ตัด เพราะฉะนั้นนะครับ คู่โต๊ดที่เด่นอยู่ตอนนี้นะครับจะมีแค่2ชุดนะครับ คือ ชุดนี้ครับเนี่ย59 57นะครับ95แล้วก็เนี่ยคือชุดเด่นนะครับ เนี่ย เพราะฉะนั้น คู่โต๊ดเราจะเด่นอยู่แค่2ชุดนะครับ59กับ57นะครับ เนาะ ถ้าคนที่ติดตามจริงๆนะครับที่ดูแนวทางแอดจริงๆนะครับเลขจะเด่นแค่2ชุดนี้นะครับ59กับ57เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่แอดจับ3ตัวบนในทุกท่านนะครับเนี่ย เนาะ จะเด่นนะครับ57 59นะครับรวมเป็น6ชุดนะครับตัดด้วยแต้มนะครับ ส่วนบนนะครับบนดับ3อย่างที่แอดโพสต์ไปนะครับในเพจนะครับ ตอนนี้นะครับกระแสเลข3นะครับดังนะครับดังมากนะครับ ถ้าสูตรดับแอดเอาอยู่นะครับ เลขต้องออกภายใน6ชุดนี้นะครับ ดับ10หน่วยบนดับ0นะครับถ้าท่านไหนชอบ0 10หน่วยนะครับจับไปไว้หลักร้อยนะครับเพราะว่าตามสถิติ ดับ10หน่วยผมก็เดินดีนะครับ ยังไม่หลุดเลยเนาะ เอาไปพิจารณานะครับ คู่เด่นนะครับคู่เด่น เนี่ย จะอยู่แค่นี้นะครับคู่โต๊ดจริงๆนะ อยู่2ชุดเนี่ย นะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้คาดว่าเลยพรุ่งนี้นะครับแอดขอรันสูตรเพิ่มอีกสัก10สูตรนะครับ10สูตรพรุ่งนี้ถ้ารัน10สูตรนี้เสร็จนะครับ แอดจะสรุปให้นะครับพรุ่งนี้จะออกมาฟันให้เลยนะครับ ฟันให้นะครับและให้ท่านไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันเนาะ อย่างคู่โต๊ดนะครับที่แอดเขียนให้เนี่ย3นะครับ3ดับตัด3ทิ้งนะครับ4แอดไม่เด่นเลยนะครับคือไม่เห็น4เลย4ไม่เด่นเลยนะครับ เนี่ย4ไม่เด่นเลย หรือถ้าท่านไหนชอบนะครับก็เอาเก็บไปใช้ได้นะครับ อันนี้เนาะแคปเอานะครับเอาไปใช้ได้เนาะ ผู้โต๊ดออกกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งกล้องไม่โฟกัสเลย ตายแล้วโฟกัสแล้วนะครับ เนาะ ก็ถ้าท่านไหนชอบนะครับ4749ก็เก็บไปใช้นะครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับผมให้เด่น2ชุดนี้นะครับ57กับ59นะครับคู่โต๊ดเนาะ <coughs> เอาไปพิจารณานะครับ หาอีกตัวหนึ่งนะครับหาอีกตัวหนึ่งมาใส่นะครับ เนาะ หาอีกตัวหนึ่งมาใส่ ที่แน่ๆนะครับหรือ ถ้าท่านชอบรูดนะขารูดนะครับท่านก็รูดเลยนะครับ0 5 7 1 5 7 2 5 7 3 5 7นะครับรูดไปจนถึง9นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับรูดตั้งแต่0จนถึง9นะครับ ท่านอาจจะถูก3ตัวตรงนะครับ แต่ ในชุด3ตัวบนนี้นะครับที่ผมทำมาให้นี่คือผมคัดมาให้ท่านแล้วนะครับ เนี่ย คือผมคัดมาให้ท่านแล้วนะครับคัดมาสุดๆแล้วนะครับ ถึงยังไงนะครับ พรุ่งนี้เรามารอดูกันนะครับมารอชมกันว่าผมจะฟันให้ตัวไหน แต่นะครับผมค่อนข้างเห็นเด่นแล้วนะครับตอนนี้เห็นเด่นอยู่1ตัว2ตัวนะครับคาดการณ์ว่านะครับเพราะจากที่หลันสูตรมานะครับมีเด่นแล้วใน2ตัวอยู่ตอนนี้นะครับพรุ่งนี้ได้เห็นกันแน่นอนนะครับแอดเลิกงานมานะครับประมาณ สองทุ่มครึ่ง ก็ ทำคลิปทำอะไรเสร็จก็อาจจะประมาณ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะครับก็รอดูนะครับ ส่วนท่านที่ไม่เข้ามาติดตามใน YouTube หรือไม่เข้ามา ติดตามใน YouTube ไม่เข้ามาดูใน YouTube นะครับ ท่านก็รอผมไลฟ์สดที่หน้าเพจนะครับวันที่30นะครับและอย่ามาบ่นว่าผมให้ช้านะครับ ในเมื่อลิงก์ YouTube นะครับผมแชร์ให้ทุกข้อมูลนะครับที่ผมลงผมจะแชร์ไปหน้าเพจทุกครั้งนะครับถ้าท่านไม่เข้ามาดู จะมาว่าผมให้เลขช้าไม่ได้นะครับจะมาว่าเลขอั้นไม่ได้นะครับ อันนี้ผมทำเต็มที่แล้วนะครับผมทำให้ท่านเต็มที่แล้ว เนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับถูก3ตัวบนถูก2ตัวล่างนะครับในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะครับโชคดีครับร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ